กันนะครับวันนี้เช้าวันที่1เนาะ
ครับผม
เดือนสุดท้ายของปี 2515 นะครับ วันนี้นายผมก็มาดู iPad นะครับ วันนี้ได้เงินจากอะไรนะไอ้ที่เราลงพื้นที่ปราบปรามยาเสพติดมา
โล
เอายาบ้าไปขายมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะโอเค
เออ
ก็เราได้ทิปมา
เออ
ได้ทิปมาก็เลยมาอุดหนุน iPad Air 4 นะครับ
อืม
Air 4 แต่ Air 4 นี่จะเป็นของจีนแดงนะครับ ก็นายก็เอาไปใช้ในภารกิจ เกี่ยวกับ
หน้าที่การงาน
การงานต่อไปหน้าที่การงานเช่นดู หนังดูละคร ดูวิดีโอตอนเราออกยามเฝ้ายาม
ครับผม
นะแม่ลงหน่อยแม่ลงหน่อยได้ออกสื่อออกสื่อโอ้โหนี่ไอชื่ออะไรนะพันตำรวจโทธัญลักษณ์
ธัญรัตน์สังทิพย์
ธัญลักษณ์สั่งทิพย์
ธัญรัตน์
พันตำรวจโท ธัญลักษณ์สั่งทิพย์วันนี้ก็ได้ออกพื้นที่มาก็ได้เงินจากเงินเดือนจากเบี้ยบำนาญมาก็ได้มาถอยโทรศัพท์จากร้านเซนทรัลโฟนเป็นไง
ธัญรัตน์สังทิพย์
บริการดีไหมครับร้านผมนาย
ดีครับผมบริการดี
ดีเฮ้ยนาย
ถูกใจ
ผมว่านาย เล่นอะไร
บริการ
40มาไหมตอนเช้า
ตอนเช้าเปล่าเลยครับ
ก็ไม่กิน
กระทิงแดง
อยากกินในหน้าที่นะ
กระทิงแดงเรียบร้อย
กระทิงแดงเรียบร้อยโอเคครับโอเควันนี้ขอบคุณครับนาย
กระทิงแดงเรียบร้อย ครับผมครับ
โอเคแล้วใส่เสื้ออะไร แมนยู
แมนยู
โอเควันนี้นายมาอุดหนุนแต่เช้านะครับโอเครับทราบครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ